โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้หมอนี่มันมี skin ว่ะทุกคน โอ้โห ตัวหมากระดับเกาะเพชรเจ็ดสี บ้าไปแล้วแล้วตัวหมากผมดิตัวหมากธรรมดา โหไม่งงเลยวะเนี่ย หมายถึงว่าฝั่งเราไม่งงตัวหมากฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมส่วนฝ่ายตรงข้ามก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันเนี่ยโอ้โห คือคุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่าการฝึกหมากรุกอะในสมัยก่อนอะเนื่องด้วยความที่เออบ้านผมแม่งจนมาก แล้วก็ตัวหมากรุกดีๆตัวพลาสติกอะยังไม่มีใช่ไหม เราวิธีฝึกก็ฝึกไงเนี่ยเอาใบไม้กับก้อนหินน่ะมานั่งเออมานั่งวางๆว่ามันเป็นตัวโคนนะเป็นเม็ดนะเป็นอะไรเงี้ย ผมก็เลยมองไอ้ตัวแบบเนี้ยออกว่าไอ้ตัวไหนคือโคนตัวไหนคือม้าเพราะผมไม่ได้มองม้าคือม้าไม่ได้มองโคนคือโคน เออแต่ผมว่าเข้าใจว่าตัวไหนคืออะไรแค่แค่แค่นั้น แบบนี้เพราะงั้นไอ้แบบเนี้ยทำอะไรผมไม่ได้ นี่ ลุยจิ้มจึกจึกจึกเข้าไป เอ้ ขึ้นโคนยังเฉียง <laughs> กินปาดแล้วก็ขึ้นออกซ้ายมือโอ้โห งดงาม เฮ้ยแต่เอาจริงตัวหมากตัวหมากก็ไม่ได้แย่นะแต่ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มองมองหมากรุกแบบผมอะแบบแบบรู้ว่าเหมือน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 เราจำตำแหน่งได้เหมือนเราเข้าใจว่าตัวนี้คือตัวอะไรแล้วเราเรามองด้วยด้วยตาว่าแบบ เออเราต้องพยายามมองว่าโคนคือโคนนะอะไรเงี้ยผมว่า อาจจะมีปัญหาว่ะเรื่องเนี้ยนะ อันนี้ด้วยด้วยความเข้าใจของผมนะเนี่ยหรือหรืออย่าง หรืออย่างเม็ดเนี่ยคือเราก็อาจจะงงได้ว่า ไอ้นี่มันเม็ดหรือมันโคนวะแต่ถ้าเรามองมองดีๆเออไอ้ตัวเนี้ยสองมงกุฎนี่มันเป็นโคนแน่นอนนะ มองดีๆก็มองได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารีบๆมองสมมุติไปเจอเล่นเกมเร็วเงี้ยผมว่า มีโอกาสนะมีชานนะ มีชานที่จะแบบ ที่จะมึนงงได้ เม็ดต่อก็ไม่สนนะครับหลบ หลบลูกเดียวเขียวลูกพ่อ นี้เรา ตอนแรกลังเลนะเห็นแล้วแหละว่าเดี๋ยวมันมีแต้มแต้มนี้มาว่า ถ้าเราเดินโคนมาผมกลัวมันคาราคาซังจริงๆจริงๆเดินโคนก็ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆนะ มันไม่ได้แย่นะแต่ว่าเออเออแบบนี้ดีแล้วอันนี้ดีดีดีอันนี้อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ชอบเลยเพราะว่ามันเป็นทางโคนนะเวลาเดินเบี้ยก็อย่าเดินให้มันเป็นทางโคนทางม้านะ อย่างชอบอ่ะ <laughs> แล้วไต่ไปไต่ไปต่อ ถ้าไต่อย่างนี้เดี๋ยวเขาเอาเอาเม็ดไต่ขึ้นมาแน่เลยเดินเม็ดไต่ ม้าไต่ดีกว่าไหมม้าไต่ ตัวไหนไต่ก็ได้เนี่ยแต่ม้าไต่ โอ้โหแต่ ผมผมมั่นใจนะว่า ถ้าถ้าคนไม่ได้ดูหมากรุก แล้วเข้าใจตัวตัวตัวหมากแบบผม คือคือมันหมายความว่ามันหมายถึงว่า เข้าใจว่าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะมองมองเออ define ตัวนี้ถูกอะอะไรเงี้ย define มันได้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร ถ้าไม่ได้มองแบบนั้นจริงอาจจะงงว่าเนี่ย อืม เม็ดเม็ดแม่งเท่ว่ะ เม็ดแม่งเท่จริงเลยเท่เนี่ย ถ้าตินะตัวหมากชุดเนี้ยผมว่านะ เราเราไม่ควรเปลี่ยนเรือเป็นปืนใหญ่ เราควรให้เรือแม่งเป็นเรือแจวเรืออะไรไปเลยก็ได้แต่แต่เข้าใจว่า เขาต้องการเขาต้องการเอ่อทำให้มันมีชั้นเชิงนะมีสไตล์เหมือนแบบ เหมือนเหมือนตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราเราจะ define มันยังไงดีไหม อันนี้เดี๋ยวเขาจะซ้อนเรือแล้ว มาลุกกุ้งกุ้งกั้งกุ้งกั้งจนมาลุกใส่ผม จริงๆเอาเม็ดเอาเม็ดต่อยแล้วก็กินโคนได้นะแต่ว่าผมจะเดินแบบตาที่มัน defense แล้วกัน แต่ไม่ได้เดินตา attack นะ เราจะเดินตา defense เมื่อกี้พูดถึงไหนนะอ๋อถ้าถ้าได้ติชุดเนี้ยผมคิดว่าเอาเรือจงเรือแจวเลยก็ได้หรือหรือเรือแบบเรือรบเลยก็ได้ถ้าอยากให้มันเป็นฝรั่งเออ เป็นเรือรบเลยก็ได้ที่มันไม่ใช่ปืนใหญ่ส่วนส่วนเบี้ยผมมองว่า เราเคยชินกับการกับการมองเบี้ยที่มันเป็นวงกลมนะมีวงกลมอะไรเงี้ย เรายังไม่เคยชินกับการเดินเบี้ยที่มันเป็นกลีบแบบเนี้ย อืม คนน่าจะงงนะส่วนม้าเนี่ยผมให้แบบสิบเต็มสิบเลยอย่างชอบเลย คือมันเป็นม้าตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนโมใหม่ซึ่งซึ่งเราก็จะ define ออกว่าเนี่ยคือม้า แล้วก็ขุน ขุนกับเม็ดมีดาวอ่ะโอเคถ้าถ้าเล่นไปสักพักก็อาจจะ อาจจะเข้าใจอาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมว่าโคนโคนกับขุนน่ะมันตัวมันใกล้กันเกินไปนะในในในแบบในความคิดเห็นของผมนะคือตัวหมาจะแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าขอให้โคนกับเม็ดมันเล็กไปเลยอ่ะอืมส่วนเรือก็เป็นเป็นเรือรบเรืออะไรไปเลยก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่จังหวะเอามีตานี้ด้วยวะอื้อหือเดินเนียนเหลือเกินเดินซิกแซกจุกจิกจุกจิกนี่เม็ดเสียบเข้าไปเหลืองหลังขาดอยู่นะเราจะบอกว่าเรือไม่ได้เราบอกว่าปืนใหญ่ปืนใหญ่พี่ขาดอยู่นะ <laughs> แม่งอย่างจ้าบเลยปืนใหญ่พี่ขาดอยู่นะโอ้พี่มีปืนใหญ่ด้วยปืนใหญ่อาร์เซนอลปืนยิงไปยิงมาปืนแตก <laughs> ไม่ได้นะปืนปืนจะแตกไม่ได้นะจริงผมมีความคิดแวบหนึ่งน่ามีน้องน้องเขาหือมาแล้วแวบหนึ่งของผมคือแวบนี้คือผมก็เราดูแล้วว่าถ้าเขาลอยมาเราก็ขุนกินผูกใช่ไหมมันก็เออเขาลุกมาอีกทีนึงเอาเวนชิปเออว่ะลอยมาทีนึงขุนกินผูกลุกแม่งจบเลยนี่ว่ะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาเขามองไม่เห็นว่ะเดชะบุญแท้บ้าไปแล้วคือผมกะจะมากินเม็ดฟรีเกือบได้เสียเรือแล้วไหมล่ะงามไส้เลยโอ้จริงนะเนี่ยเมื่อกี้เขาลอยลุกมาคือผมอ่านหมากชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอ้อ่านชั้นชั้นเดียวมันตื้นเขินไปนะแบบนี้โอ้แบบนี้ดิวดิวดิวแบบนี้ชอบอันนี้น่าจะเคลียร์เกมนี้แล้วได้ละนี่กำรอเลยแต้มนี้ผมรู้เยี่ยมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะอยากจะอุดหนุนหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้วันนี้นี่มีกระดานเด็ดๆมาใหม่นี่อันนี้เป็นกระดานรุ่นใหม่นะคือมันจะเหมาะกับการที่ว่าเราเอาใส่ในรถในลาอย่างเงี้ยคือถ้ามันเป็นกระดานที่มันมีขอบอะเวลาเอาเข้ารถอะขอบมันจะไปนู่นไปนี่มันจะไปขูดนู่นขูดนี่ไหมอันนี้เป็นกระดานที่ไม่มีขอบเป็นกระดานแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะก็ไปแกะมานะเนี่ยอันนี้ก็จะแบบร่องมันจะลึกนิดนึงแล้วก็เห็นตารางชัดนะดูในคลิปมันอาจจะแบบแปลกๆนะแต่ว่าของจริงเห็นชัดมากราคาก็เริ่มต้นแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแถมตัวหมากพลาสติกหนึ่งชุดนะถ้าสั่งในไลน์ก็ราคาก็จะลดมาอีกนิดหน่อยครับก็สามารถมาสั่งกันได้นะดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม